ร้อย คุณทั้งตลาด โอเคน้ำซอส
อะไรนะฮะ
พริกเผา
เออ
เผาได้แล้ว คนให้เข้ากัน เปิดไฟหน่อยไหม วัยรุ่นชอบนะ
ผัดผัดขี้เมานี่นะ
ไอ้มาม่าขี้เมาเนี่ยใช่
อ๋อเป็นเมนูเขาเรียกว่า signature ป่ะฮะ
ขวัญใจวัยรุ่น ใช่ใช่
ขวัญใจวัยรุ่นเลย
ครับมีมาม่ากับผัดไทย
อ๋อ
ขายดีสุดในร้าน
อ่าที่ขายดีที่สุดนะสองอย่างนี้นะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้ผัดกี่กิโลครับมาม่า
มาม่า
โอ้
ซีอิ๊วดำสักหน่อย เพิ่มสีสัน
อืม
โหระพาเพิ่มความหอม
โอเค
เอ
หอมทะลุจอเลยฮะ ทุกคนเป็นไงบ้างฮะหอมทะลุจอไหมฮะ
ฟิวเริ่มมาแล้วพี่
อืม
คนยังไม่ค่อยเข้า คนจะเยอะประมาณทุ่มหนึ่งนะฮะ
ครับผม เสร็จไวเหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับ เรียบร้อย
ใช่เลยครับ